เจริญสุขเจริญพรสาธุชนคนโคราชบ้านเอง พบกันอีกเช่นเคยในสถานีโลกสีขาวชาวโคราชทางแอปพลิเคชัน Zoom หรือจะชมย้อนหลังทาง Facebook และทางช่อง YouTube ก็สำหรับวันนี้ก็เป็นวันดีนะมาถึงเมืองไทยได้เดือนกว่าๆ แต่เพิ่งจะมา เจอกันตัวเป็นๆก็เดินวนเวียนอยู่ในวัดแต่ก็ยังไม่เจออาจารย์กาญจนาสักที เจอป้าสำรวยเจออาจารย์สุรทินแล้วเจอคนอื่นๆอยู่คนโคราช นะ แต่ก็อ่ะ ก็วันนี้ก็ อุปกรณ์ในการเผยแผ่เครื่องใหม่ก็ได้มาถึงเมื่อวานตั้งระบบตั้งค่าเรียบร้อย วันนี้ได้ใช้งานทันที ก็ขออนุโมทนาบุญกับ อาจารย์กาญจนาและชาวสมาชิกสถานีโลกสีขาว กัลยาณมิตรพลากรกัลยาณมิตร อนุชิตนะหรือน้องหน่องนะ ที่เป็น ได้ลงขันกันมาพร้อมกับช่วยติดตั้งระบบ ดูแลคอมพิวเตอร์ แทนเครื่องเก่าซึ่งใช้งานมาสิบปี วันนี้ก็ออกอากาศอยู่ที่อาคารปราบมารชั้นสิบสอง ก็ หลายท่านก็รู้สึกจะมีส่วนในบุญนี้ด้วยนะ นี่ตึกปราบมารชั้นสิบสองนะ อ่า ก็ห้องนี้จะเป็นห้องปฏิบัติธรรมรวมของ อ่าพระที่ อ่ะจำวัดอยู่ในตึก ก็จะมีห้องปฐมฌานครูบาอาจารย์ท่านตั้งชื่อห้องก็ได้ดีมากเลยนะห้องปฐมฌานห้องทุติยฌานห้องตติยฌาน ห้องจตุตฌาน มีห้องสมุด อะไรต่างๆที่เป็นที่สัปปายะของ พระภิกษุสงฆ์ผู้ได้ อยู่ประพฤติปฏิบัติธรรมสั่งสมบุญบารมีณ อาวาสแห่งนี้ อ้าวก็ไม่เจอกันมาหนึ่งเดือนกว่าๆตั้งแต่วันที่สิบห้ามีนาคม จนถึงวันนี้ วันที่ยี่สิบสี่เมษายน โดยส่วนตัวอาตมาเองก็ยังเดินทางไปไม่ถึงโคราชนะยังติดภารกิจนิดๆหน่อยๆ ก็ยังมี ผู้ใฝ่รู้ใฝ่ธรรมในแถบนี้ จองวัน อาตมาก็ต้องแวะเวียนไปสนทนาธรรม กับคนนั้นกับคนนี้ ก็จะมีตั้งแต่ คนวัดคนวาที่มีศรัทธาในครูบาอาจารย์เดียวกัน และ คนไทย ที่ยังมีความลังเลสงสัยในพระพุทธศาสนา ก็เมื่อสามวันก่อนมีโอกาสได้สนทนากับ หนุ่มใหญ่ท่านหนึ่งนะ เป็นระดับ General Manager บริษัท ไอ ที อันดับต้นๆของประเทศไทย ก็นั่งสนทนากันตั้งแต่หนึ่งทุ่มยันตีสอง จน อ่าหนุ่มใหญ่ท่านนี้หมดความสงสัยในพระพุทธศาสนานะพร้อมที่จะน้อมไปประพฤติปฏิบัติ ตามหลักสัมมาทิฏฐิหลักไตรสิกขาศีลสมาธิปัญญาเพื่อ ให้ชีวิตมีความสุขและทำหน้าที่กัลยาณมิตรให้คนรอบข้างต่อต่อไป อ่ะสำหรับวันนี้ก็มีคำถาม ฝากมาอ่ะ มาวันแรกก็มีคำถามทันที รู้สึกจะ อ่าคนโคราชจากออสเตรียหรือเปล่าไม่แน่ใจ <laughs> ฝากถามมานะ ก็ สวดธรรมจักร อ่าเรื่องเกี่ยวกับการสวดธรรมจักร ได้มีโอกาสเข้าโครงการสวดธรรมจักรตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงมาเป็นปีอืม ก็ มีความประสงค์อยากจะรู้ว่าจะมีอานิสงส์ผลบุญ ผลดีที่เกิดขึ้นอย่างไร อืม อ่านี่นะ อ่ะเรามา ค่อยๆทำความเข้าใจเพื่อยังความปีติโสมนัสให้เกิดขึ้นแบบทับทวีแบบย้อนหลังบางทีเราสวดมาเป็นปีเนี่ยรู้สึกเฉยๆเริ่มจะเฉยๆแล้ว อยากจะรู้คุณค่าและอานิสงส์จะได้ยังความปีติมหาปีติให้เกิดขึ้น ย้อนไปที่เรื่อง ปิยรูปสาตรูปสิ่งใดที่มากระทบตาหูจมูกลิ้นกายบ่อยๆจิตบันทึกไว้เป็นสัญญา นะ แล้วก็จะเป็นเป็นตัณหาสีขาวบอกว่าการสวดธรรมจักรเป็นตัณหาสีขาว เพราะมีการบันทึกไว้สวดแล้วสบายใจสวดแล้วมีความสุข นะ และ บันทึกเป็นความคุ้นชิน ในจิตใจ และพระธรรมจักรเนี่ย จะเป็นบทประถมเทศนาที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ นำมาแสดง หลังจากที่พระองค์ได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า และบรรดาเทวดานะ อย่างพระพุทธองค์ของเราเนี่ยองค์ปัจจุบันเนี่ยเมื่อพระองค์แสดงธรรมจักรปุ๊บ พระอัญญาโกณฑัญญะได้ดวงตาเห็นธรรม พร้อมกับท้าวมหาพรหมอีกสิบแปดโกฏได้บรรลุ อริยมรรคอริยผล ไม่ใช่แค่นั้นนะเทวดาในหมื่นจักรวาลอืม ไม่ใช่เฉพาะจักรวาลนี้เท่านั้นเทวดาในหมื่นจักรวาลเมื่อ ได้ยินข่าวว่าจะมีการแสดงธรรมจักรกัปปวัตนสูตรก็จะมาประชุมกัน หรือบรรดาเทวดาที่ตกข่าวมีไหมมี ในบทที่เราสวด ภุมมานังเทวานังสัทธังสุตวา บรรดาเทวดาที่อยู่ในภาคพื้นดิน ได้ยินเสียง นะ ได้ยินเสียงของเทวดา สัทธมนุสสาเวสุงคือได้ยินเสียงแห่งการสาธุการ แล้วก็เป็นไงจากเทวดาภาคพื้นดิน สาธุการไป เทวดาที่อยู่ชั้นจาตุมมหาราชิกา จาตุมมหาราชิกานังเทวานังสัทธังสุตวาได้ยินเสียงสาธุการนั้น ก็ทำการสัทธมนุสสาเวสุงก็ทำการสาธุการต่อไป เทวดาชั้นไหนได้ยินต่อชั้นยามา ได้ยินเสียงเช้าเทวดาชั้นจะขอไปเทวดาชั้นดาวดึงส์ได้ยินเสียงจากชั้น จาตุม ก็สาธุไป สาธุเป็นทอดทอดเป็นชั้นชั้นดังไกล จนถึงหมื่นโลกธาตุ นะอานันต์จากจักรวาลทะสะสตะสหัสสี อ่ะหมื่นโลกธาตุ สังกัมปิสังปกัมปิได้บรรลือลือลั่น นะ เป็นหนึ่งเดียวกันอัปปมาโนจะโอลาโลโอภาโสก็คือแสงสว่างที่เกิดจากความสว่างไสวจากพระธรรมจักรและจากอานุภาพของเทวดา ก็สว่างไสวแบบไม่มีประมาณ อ่ะแล้วถามว่าที่ได้ยินเสียงสาธุการแล้วไม่ตื่นเต้นมีไหม มี เพราะเขาไม่รู้ว่าคืออะไร แต่สำหรับผู้ที่เคยสั่งสมบ่มอินทรีย์ เคยเจริญเคยสวดเคยทรงจำบทพระธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรสิ่งนั้นจะไม่เลือนหายไปไหนจะบันทึกอยู่ในจิต นะโบราณอาจารย์บอกว่าบันทึกอยู่ในตู้คือหทัยคือในดวงจิตดวงใจของเรานั่นเอง เมื่อสิ่งนั้นบังเกิดขึ้นอีกครั้งมหาปีติ จะบังเกิดขึ้นอีก เหมือนเหล่าเทวดาทั้งหลายตั้งแต่เทวดาภาคพื้นดินเทวดาชั้นจาตุมยามาดาวดึงยามาดุสิตนิมมานปรนิมจนถึงพรหมและไปถึงเทวดาจักรวาลข้างๆเพราะธรรมจักรนั้นไม่ใช่เพิ่งเกิดขึ้นเป็นครั้งแรกนะ เพราะเกิดขึ้นมานับครั้งไม่ถ้วน นั้นการที่เราทั้งหลายได้มาสวดพระธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรทุกวันหลับตาสวด ลืมตาสวดบางคน ฝันไปก็ยังไปสวดอีกนะ เพราะอะไรเอ่ย คุ้นชินจนเป็นนิสัยนะนึกอะไรไม่ออกก็สวดธรรมจักรบางทีทำกับข้าวไปก็สวดธรรมจักร อ่าซึ่งต่างจากคนข้างนอกนะร้องเพลงใช่ไหมเอ่ย อารมณ์ดีก็ร้องเพลง ทำอะไรก็ร้องเพลงแต่สำหรับนักสร้างบารมี จิตหน่วงเอา พระธรรมเป็นอารมณ์ นึกถึงพระธรรมจักรแล้วก็สวดสาธยายกันอยู่เนืองนิด งั้นอานิสงส์ในปัจจุบัน เอาอานิสงส์ในปัจจุบันนะ จิตของผู้สาธยายมนต์ ผู้สวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร ในขณะที่ จิตระลึกนึกถึงบทสวด แล้ว ปากเราก็เปล่งเสียงออกมา ให้สังเกตดูสิว่าตอนนั้นเราไม่มีนิวรณ์ห้า นะเราไม่มีนิวรณ์ห้านะคืออะไรเราไม่ง่วงถ้าง่วงเราก็สวดไม่ได้หลับ นะ งอมแงมงอมแงมหลับ เราไม่มีนิวรณ์ห้าเราไม่มีความง่วง เราไม่มีความหงุดหงิด เราไม่มีความฟุ้งซ่านเราไม่มีความลังเลสงสัย เราไม่ได้ไปนึกยึดติดในถึงรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสธรรมอารมณ์ที่ชอบใจ ในขณะที่สาธยายนิวรณ์ห้าย่อมสงบระงับไป นะ จิตย่อมเกิดสมาธิ จะเป็นขณิกะสมาธิสมาธิแบบอ่อนๆ ถึงขั้น อุปจารสมาธิ ที่เริ่มนิ่งจนถึงอัปปนาสมาธิ จึงมีคำพูดของครูบาครูบาอาจารย์ที่ท่านบอกว่า สวดมนต์จนเห็นธรรม อืมนะสวดมนต์จนเห็นธรรมหรือบางท่าน ใจจดจ่อต่อเนื่องในพระธรรมจักร จะลืมตาสวดหรือหลับตาสวด จนใจดิ่งเข้าไปในตัว ตัวเบาตัวลอยตัวขยาย สวดไปรู้สึกว่าเหมือนตัวเองมีรัศมีขยายไปขยายไป เพราะฉะนั้นอานิสงส์ที่เห็นในปัจจุบันคือจิตเป็นสมาธิปลอดกังวล วางเรื่องราว ที่ เป็นไปในอดีตหรือเรื่องราวที่ยังไม่เกิดขึ้นในอนาคต อยู่ที่ปัจจุบันที่บทสวด ใจอยู่ที่ปัจจุบันอยู่กับเนื้อกับตัวนี่อานิสงส์ที่เห็นได้ง่ายๆอานิสงส์ ที่สูงไปกว่านั้น การที่เราสวดพระธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรเป็นการดำรง รักษา สืบต่อพระสัทธรรมคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เรากำลังทรงจำนะช่วยกันทรงจำ ธรรมะ บทแรกที่พระองค์ได้ นำมาสอนสรรพสัตว์ ถือว่าเป็นการช่วยสืบอายุพระศาสนา แล้วการสืบอายุพระศาสนามีอานิสงส์ยังไง อายุยืน อืม นะ ช่วยกันสืบอายุพระศาสนา นะ จะบอกว่าบุญมากก็ปล่อยปลาอีกนะ <laughs> บุญมากก็ปล่อยปลาแต่ปลาเราก็ต้องปล่อยด้วยไม่ใช่ว่างี้พระอาจารย์บอกสืบอายุพระศาสนาช่วยให้อายุยืนนะสุขภาพแข็งแรงนี่ก็ อ่ะปล่อยปลาแล้วก็ต้องปล่อยนะสวดมนต์แล้วก็ต้องสวดแต่ที่อาตมาพูดในประเด็นนี้คือช่วยกันทรงจำคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วในขณะที่เราสวดเนี่ย ก็มีคนฟัง มีคนฟังนะคนข้างๆฟังเสียงเราเราฟังเสียงคนข้างๆหรือ เจ้าที่เจ้าทาง เทวดาผู้ปกปักรักษา ที่อยู่ในบริเวณที่เราอยู่อาศัยอยู่ที่บ้านเราก็ดีอยู่ที่วัดก็ดี เขาได้ยินเสียงเราสวดแล้วเขาได้อนุโมทนา เอาเทวดาสวดเองไม่ได้เหรอเทวดาก็สวดได้ แต่ เสียงของกายมนุษย์เนี่ยมันดังกว่านะต้องบอกเสียงกายมนุษย์เนี่ยดัง เพราะเมื่อมนุษย์ สาธยายมนต์ หรือพระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์เนี่ย อานุภาพแห่งพระปริตรพระปริตรที่หมายถึงพระธรรมที่พระองค์ได้ตรัสเนี่ย จะมีอานุภาพแผ่รัศมีไปไกล อ่ะหมื่นจักรวาลนะบางตำราก็ว่าเป็นโกฏจักรวาลเลยด้วยซ้ำนั้นจักรวาลใดจักรวาลหนึ่ง ที่มีการสาธยายพระธรรมจักรอยู่เนืองนิด จักรวาลนั้นชื่อว่าเป็นมงคลจักรวาล และที่สำคัญณที่แห่งใดมีการสาธยายพระธรรมจักรอยู่ต่อเนื่อง ที่นั้นถือว่าเป็นที่มงคลมีความสว่างไสว เทวดาผู้เป็นสัมมาทิฏฐิผู้ประสงค์ในบุญกุศล ผู้รักในการสดับตรับฟังพระสัทธรรมก็จะพากันมาฟัง นะแห่กันมาฟังแล้วโอ้ที่นี่มีการสวดธรรมจักรนะเขาจะมาฟังกัน เหมือนอะไรอ่ะเหมือน ตามหมู่บ้านพอรู้ว่าโอ้บ้านนี้เขาจะทำบุญนะจะนิมนต์พระมาสวดมนต์ ชาวบ้านจะมาเต็มบ้านเลย ไม่ใช่เฉพาะเจ้าของบ้านนะ จะพากันมาโอ้จะมาร่วมบุญด้วยนะจะมาฟังพระสวดมนต์ด้วยก็จะมากันเลยเป็นประเพณีและเป็นธรรมเนียมไทยที่ยังทำต่อมาถึงทุกวันนี้ ไม่ว่าจะเป็นสังคมชนบทสังคมเมือง นะแม้แต่ในอยู่ในในเมืองในหมู่บ้านจัดสรรเนี่ย ว่าจะเจริญพระพุทธมนต์ที่บนพระบางทีก็จะบอกแล้วประกาศ นะจะประกาศส่งไลน์บอกนะโพสต์ เฟซบุ๊ก บอกอย่างนั้นอย่างนี้ก็จะพากันมาตามข่าวสารนั้น ส่วนเทวดาก็คืออดีตมนุษย์ อดีตมนุษย์ที่ชอบมาร่วมบุญตรงนี้เมื่อได้รู้ได้ยินได้เห็นว่าที่ใดมีการสาธยาย พระพุทธมนต์โดยเฉพาะบทพระธรรมจักกัปปวัตนสูตรเขาก็จะพากันมา รัศมีความสว่างไสวของเทวดาเมื่อลงมาที่บ้านใด ลงมาใกล้บุคคลใด ความสว่างไสวนั้นก็จะช่วยขจัดปัดเป่าอัปมงคล สิ่งที่เป็นอัปมงคล จะเกิดจากผีสางเกิดจากคู่กรรมคู่เวรเจอเกิดจาก วิบากกรรมที่คนต้องมาทำของใส่ นี่นะสังคมไทยนึกอะไรไม่ออกก็โดนของอย่างเดียวทำยังไงดีอปายสวดธรรมจักรกัน <laughs> ไปเลยวิธีการแก้ของแก้คุณไสยเนี่ยไปบอกเลยนะสายมู คนไทยสายมูโอ้โหกลัวจะโดนของเอามาสวดธรรมจักรอืมเพราะพระท่านบอกว่าเทวดาก็จะมาลงรักษา พากันมาฟังพากันมาร่วมอนุโมทนานั้นมงคลก็จะเกิดขึ้น อ่ะบางทีโรคภัยไข้เจ็บบางอย่างเกิดจากอมนุษย์นะ อ่ะอมนุษย์มาแกล้งอมนุษย์มาสิงมาแทรกมาสอดโดนลมเพลมพัด แต่ถ้าสวดพระธรรมจักกัปปวัตนสูตรความสว่างเกิดขึ้น ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมก็ดีหรือด้วยอานุภาพแห่งเทวดาที่มา ฟังและอนุโมทนา นี่อานิสงส์เนี่ยเอาแบบง่ายๆเลย ส่วนอานิสงส์ที่สูงยิ่งไปกว่านั้น เพราะการสวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรทำให้จิตสว่างไสว เมื่อละจากโลกนี้ไปภพภูมิอันสว่างไสวก็จะเป็นที่รองรับบุคคลนั้น ดังพุทธพจน์ที่บอกว่าเมื่อจิตผ่องใสสุคติก็เป็นที่ไป นะ และเป็นอุปนิสัยสู่การ บรรลุมรรคผลนิพพาน นะ อันเป็นที่สุดแห่งวัฏฏะสงสารนั่นเอง เพราะฉะนั้นถ้าจะบอกว่ามีอานิสงส์อย่างไรนะ ให้สาธยายไปตลอดหนึ่งสัปดาห์ก็ไม่จบ แต่เอาอานิสงส์ที่อ่ะ พอจะ พอจะช่วยกระตุ้นความปลื้มของเราให้เราเกิดความวิริยะอุตสาหะในการที่ทำหน้าที่ชักชวนคน มาร่วมสาธยาย หรือที่จะสาธยายต่อไป นะ ในเบื้องต้นก็นี่แหละจิตเราปลอดกังวล นะมีความสุขในปัจจุบัน นิวรณ์ห้าไม่ครอบงำจิตสามารถพัฒนาสมาธิให้สูงขึ้นไปยิ่งยิ่งขึ้น ต่อมาก็ เป็นมงคล ช่วยกันสืบต่อ ทรงจำพระธรรมคำสอนเป็นการสืบอายุพระพุทธศาสนา แล้วก็เมื่อละโลกนี้ไปความสว่างไสวแห่งจิตที่เราฝึกจนเป็นอาจิน ก็จะส่งผลให้เรามีภพภูมิที่สว่างไสวเป็นที่รองรับ และในที่สุดแห่งการเวียนว่ายตายเกิดเพราะอุปนิสัยแห่งการ สาธยายพระธรรมจักรนี้ ก็จะเป็น สิ่งเกื้อกูลเมื่อเรามีโอกาสได้ฟังพระธรรมจักรอีกครั้งหนึ่งในภพชาติใดภพชาติหนึ่งที่บุญบารมีเราเต็มเปี่ยม เราก็จะเข้าถึงธรรมาภิสมัยคืออะไรได้ชื่นชมอริยมรรคอริยผลเข้าถึงพระรัตนตรัยภายในตัวเราได้โดยง่ายนั่นเอง นั้นธรรมจักรนี้ไม่ใช่ธรรมดา นะ เป็นบทสำคัญที่พระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ เลือก มาประกาศเป็นปฐมเทศนา แต่เมื่อเราสวดแล้วเราทรงจำทุกถ้อยคำอักขระ นะอันไพเราะในเบื้องต้นท่ามกลางและที่สุดดีแล้ว โดยธรรมชาติเลยเมื่อสวดจนชำนาญก็จะเริ่มสงสัย ว่า แปลว่าอะไร แปลว่าอะไรนะก็จะค่อยๆทำการศึกษา เรียนรู้ จนเข้าใจความหมายของบทนี้อย่างถ่องแท้ เมื่อเข้าใจความหมายอย่างถ่องแท้เมื่อสวดไปเป็นการทบทวนธรรมะและเป็นการ สอนตัวเองไปในใจ ประดุจได้ฟัง ต่อหน้าพระพักตร์องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มหาปีติก็จะบังเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นท่านทั้งหลาย สวดพระธรรมจักรให้เกิดความปลื้มปีติแบบไม่มีประมาณเมื่อพนมมือหลับตาสวด ก็ให้กำหนดจิตประดุจว่าเรานั่งอยู่ในครั้งพุทธกาล พระพุทธองค์ประทับอยู่ในป่าอิสิปตมฤคทายวัน อันมีเหล่า ฝูงกระแตฝูงสัตว์ฝูงเนื้อ ตามโบราณอาจารย์ที่ท่านแปลว่า ป่าอิสิปตนมฤคทายวัน อันเป็นที่ให้อภัยแก่เนื้ออันเป็นที่ให้เหยื่อแก่กระแตนะ คืออะไรจะมีสัตว์ ที่มีความปลอดภัยอยู่ในป่านั้น เราก็กำหนดจิตว่าพระพุทธองค์นั่งอยู่ในป่าอันร่มรื่น อันมีสัตว์น้อยใหญ่แวดล้อมมากมาย พระองค์ก็ทรงแสดงพระธรรมจักรนี้แก่ปัญจวัคคีย์ทั้งห้า ส่วนเราก็ประหนึ่งว่าเรานั่งอยู่ในเหตุการณ์นั้น เอวเมสุตังทเวเมภิกขเวอุโภอันเตเนี่ยเราสวดไปเราก็ประดุจว่าเรานั่งอยู่ตรงนั้นแล้วเสียงที่เราสวดออกมาให้ประหนึ่งว่าเป็นเสียงขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสแก่เรา อืม โอ้โหแค่นี้แหละ ความปลื้มปีติมหาปีติใจที่สงบที่หยุดนิ่ง เนี่ยสวดมนต์จนเข้าถึงธรรมตามที่คำของครูบาอาจารย์ท่านบอกไว้ เหมือนประดุจว่าได้ฟังจากองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านั่นเอง นะ แม้ตัวอาตมาเองนี่ก็ชอบนะบทพระธรรมจักร นะ บางทีก็สวดเวลาจะจำวัดนี่ก็ หลับตาไปนะโมสามจบพุทธังสรณังคัจฉามิอิติปิโสภควาถ้ายังไม่หลับก็ธรรมจักรขึ้นต่อ แต่ธรรมจักรยังไม่เคยจบนะหลับก่อนทุกที <laughs> ยังไม่เคยจบนะทำปุ๊บเนี่ยก็ว่าไปเรื่อย ไปหายไปแล้วตื่นอีกทีก็ทำวัดเช้าเลยนี่แหละเนี่ย ก็สวดให้เป็นอาจินกรรมเป็นอุปนิสัยเป็นประดุจว่าเป็นลมหายใจของเรา ยิ่งถ้าเสียงพระธรรมจักรดังก้องอยู่ในจิตมีความสุขร่มเย็นสบาย เนี่ย เพราะนั้น ขอให้ยังความปลื้มปิติแล้วทำหน้าที่สวดต่อไปชวนคนมาสวดต่อไป และที่สำคัญถ้าพุทธศาสนิกชนโดยเฉพาะคนไทย ทุกบ้าน สวดพระธรรมจักรได้ นั่นก็จะเป็นสัญลักษณ์แห่ง ความเจริญรุ่งเรืองของพระพุทธศาสนาที่จะกลับมาสว่างไสวดุจครั้งพุทธกาลอีกครั้งหนึ่ง นะ ซึ่งตอนนี้ก็เริ่มเห็นเขาแล้วบ้านไหนก็สวดธรรมจักรได้บ้านไหนก็สวดธรรมจักรได้นะ นี่ช่วยกันหมุนกงล้อแห่งพระธรรมทรงจำพระธรรมคำสอนแล้วเผยแผ่ออกไป ให้สว่างไสว เนี่ย อานิสงส์ก็อืมเราได้สืบอายุพระพุทธศาสนา นะ ความจริงจะบอกว่าอานิสงส์นี้ไม่มีประมาณ จะนับจะประมาณไม่ได้ จะเกิดกี่ภพกี่ชาติก็ได้อยู่ในร่มเงาพระพุทธศาสนา อยู่ใกล้พระธรรมคำสอน ได้ยินได้ฟังได้เข้าใกล้พระรัตนตรัยตั้งแต่เยาว์วัย เกิดมาปุ๊บนะ ก็ได้ฟังธรรมจักรทันที หรือบางคนก็สวดได้ตั้งแต่ในท้อง คลอดออกมาก็สวดได้ไม่ยากเลยเพราะสวดมาหลายชาติแล้ว อย่างเช่นแค่ในชาตินี้เนี่ย แหม แต่ละคนแต่ละท่านนี่ คงเออแล้วถ้าถ้ามีคนมาถามอ่ะ สวดไปกี่จบแล้วโอ้โห นับไม่ถ้วนนะ นับไม่ถ้วนแล้วไม่รู้สวดกี่จบ อ่าสวดมาหลายปีตั้งแต่อ้อนแต่ออกจนถึงปัจจุบันนี้นะก็ไม่รู้กี่จบกี่จบกี่จบ สวดจนติดอยู่ในกลางสวดจนติดอยู่ในใจ พอถึงภพชาติใดภพชาติหนึ่งพระธรรมจักรที่เราเก็บไว้ในตู้คือหทัย จะดังก้องมาสอนตัวเราเอง บางทีจะสงสัยนะสิ่งที่ผุดขึ้นในใจเนี่ยมันคืออะไรโอ้ พอไปศึกษาทำความเข้าใจโอ้สิ่งที่ผุดขึ้นในจิตของเรานี้คือความหมายในบทสวดพระธรรมจักรกัปปวัตนสูตรนั่นเอง นั้นพระสูตรนี้จึงสำคัญนัก นะเป็นปฐมเทศนา เป็นการแสดงธรรมครั้งแรก หลังจากที่พระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ทรงตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณนั่นเอง นั้นอาตมาก็ขออนุโมทนานะกับคำถามนี้จึงได้มา แบ่งปันแล้ว มาช่วยยกจิตให้ทุกท่านขอให้ปลื้มใจให้มากๆนะเพราะฉะนั้นเทคนิคที่วันนี้ฝากเทคนิคไปหลับตาสวดพระธรรมจักร ให้กำหนดนึกประหนึ่งว่าเรานั่งอยู่ต่อหน้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในป่าอิสิปตนะมฤคทายวัน นะ เป็นประดุจว่า เราอยู่ในเหตุการณ์ ที่พระองค์ตรัสแก่ปัญจวัคคีย์ และเสียงที่ออกจากวาจาของเรา เราได้ยินเสียงตัวเองก็กำหนดซะว่าเป็นประดุจเสียงนี้เป็นเสียงของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า สวดจบปุ๊บนะอัญญาสิวัตโพโกณทัญโญนะ พระอัญญาโกณทัญญะได้รู้แล้วหนอได้รู้แล้วหนอ รู้อะไรเอ่ย รู้ว่า สิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งนั้นทั้งหมดย่อมดับไปเป็นธรรมดา นี่แหละ นี่คือเป้าหมายเลยของพระธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรให้เห็นความว่างไม่ยึดมั่นถือมั่น นะในสิ่งทั้งปวง ก็นี่แหละอานิสงส์เพียงน้อยนิดนะที่จะมานำมาเล่าให้ฟังในช่วงระยะเวลายี่สิบกว่านาทีนี้ นะ ก็ วันพรุ่งนี้วันมะรืนนี้ก็ยังเจอกันอยู่ที่ตึกปราบมาร นะ ก็ อ่ะวันนี้ตอนแรกเรามาเกือบจำเวลาผิดนะ <laughs> งงเวลาปกติอยู่ นอร์เวย์ก็เป็นช่วงเช้าใช่ไหมเอ่ยพอมากลับมาเมืองไทยเป็นช่วงบ่ายเอ๊ะบ่ายกี่โมงเนี่ย <laughs> บ่ายกี่โมงกำหนดเวลาไม่ถูกนะไปเลื่อนเลื่อนดูใน อ่าในการ์ดที่ทีมงานทำอ๋อเป็นบ่ายสองครึ่งนึงถึงรีบขึ้นมาเลยนะเกือบจะไม่ทันดีที่พระท่านมาช่วย อ่าเปิดหน้าต่างมาช่วยหาพัดลมมา <laughs> ก็นี่แหละเลยได้มา อ่ะพบกับท่านในวันนี้ ก็ไปปฏิบัติธรรมมาสี่สัปดาห์นะก็มีโอกาสได้ ไปสนทนาธรรมกับท่านผู้รู้นะ มีมีบุญวาสนาได้ไปเจอท่านผู้รู้ ท่านผู้รู้ที่ นะไม่มีใครรู้จัก <laughs> เออไม่มีใครรู้จักก็ก็ได้ไปนั่งคุยสนทนากับท่าน ท่านก็ดีดีนะ อ่าเอาบุญอะไรที่ท่านทำมาเป็นคนบุกเบิกที่ สองพัน ไร่โอ้พระ บนเจดีย์หนึ่งล้านองค์ สามแสนองค์กับอีกหนึ่งองค์หนึ่งล้านสามแสนกับหนึ่งองค์ท่านบอกผ่านมือท่านมาหมดอืม อ่าท่านเป็นคนทำองค์พระให้บริบูรณ์แล้วก็ไปติดตั้ง โอ้ก็ได้ไป อนุโมทนาบุญกับท่าน นะ ก็นี่แหละก็เอาบุญทุกบุญนะมาฝากสมาชิกโลกสีขาวทุกทุกท่าน ก็ให้มีความสุขกายสบายใจ นะ มีความแช่มชื่นเบิกบานสุขสำราญดวงจิตให้สมปรารถนาดังใจคิดให้มีกำลังกายกำลังใจกำลังสติปัญญาแช่มชื่นเบิกบานยิ่งยิ่งขึ้นไปทำให้แจ้งซึ่งอริยมรรคอริยผลยังตนให้พ้นทุกข์และสร้างสมบุญบารมี ให้สำเร็จ เจริญรุ่งเรืองทั้งทางโลกและทางธรรมตามความปรารถนา ในที่ทุกสถานในการทุกเมื่อทุกท่านทุกคน เทอญเจริญพร
สาธุเจ้าค่ะ กราบขอบพระคุณในความเมตตาของพระอาจารย์เป็นอย่างสูงเจ้าค่ะและกราบอนุโมทนาบุญกับทุกๆบุญของพระอาจารย์เจ้าค่ะ โยมทุกๆคนที่อยู่ในสถานีโลกสีขาวชาวโคราชนะคะทั้งตั้งแต่เบื้องต้นท่ามกลางแล้วก็ในปัจจุบันนี้นะคะก็มีความปลื้มปิติใจค่ะที่ได้รับฟังพระสัทธรรมจากพระอาจารย์นะคะค่ะ ป้าน้อยมีคำถามที่จะถามต่อนิดนึง <laughs> คือป้าน้อยนะคะเปิดโดยแท็บเล็ตค่ะพระอาจารย์เปิดทั้งวันทั้งคืนตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะเราจะได้อานิสงส์อย่างไรเมื่อเทียบกับเมื่อสักครู่ที่พระอาจารย์บอกว่านั่นคือการสวดใช่ไหมคะแต่ว่าป้าน้อยก็เปิดตลอดเลยเป็นปีแล้วค่ะไม่ได้หยุดเลยเจ้าค่ะพระอาจารย์คะ
ตอนนี้อยู่ในวัดไม่ค่อยสะดวกค่ะทำอาหารแล้วก็ไม่ค่อยได้นั่งเพราะว่าพระจะฉันสิบเอ็ดโมงนี่เก้าโมงสิบโมงแล้วเหลือเวลาหนึ่งชั่วโมงเร่ง <laughs> มันได้อยู่ที่วัดค่ะ
ค่ะ
อ่ะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้พรุ่งนี้พระอาจารย์มาต่อไหมคะพระพระ
เอาแอปให้ เอาพรุ่งนี้โอเคโอเคพรุ่งนี้แล้วกันนะอานิสงส์จาก
ค่ะ
ก็ได้ค่ะก็ได้
การเปิดเสียงสวดมนต์
วันนี้ป้าก็ไม่สะดวกที่จะนั่งเพราะว่าทำกับข้าวที่เตาอยู่ทำคนเดียว
เจ้าค่ะ
อ่าสบายสบายอ่ะ
ค่ะ
อนุโมทนานะคะ
นี่จ้ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาวินิจฉัยกันว่าการเปิดเสียงสวดมนต์วนไป
สาธุ
มีอานิสงส์อย่างไร อ่ะพรุ่งนี้
ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
โอเค
เจ้าค่ะ
สาธุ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 
สาธุ
สาธุ
ค่ะเห็นแล้วว่าป้าน้อย
ขออนุญาตขออภัยนะ
ต้องมีหลายภารกิจแน่ๆเลยนะคะหลายๆท่านก็อยากจะได้ให้ทุกเรื่องราวอยากได้ทุกอย่างนะคะก็ทำทุกเรื่องราวนะคะค่ะเรียนเชิญทุกท่านได้ถวายความเคารพพระอาจารย์โดยพร้อมเพรียงกันนะคะกราบ กราบ กราบ
อ่ะก็ให้ทุกท่านประสบแต่ความสุขความสงบและความสว่างไสวให้สมความปรารถนาดังใจทุกประการเทอญ